ไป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 นะครับ สำรวยสำรวย โทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำอ่ะช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ ใครลืมใครแน่ ที่แท้สำรวยลืมพี่ รักกันหลายปีดูสิยังมาใจดำ ใจดำมือดินยุพินมาเยี่มายามเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำอาโทรมาทุกคืนอ้าว
ช่วยกันแล้ว จะมาทำไม เจ้าไม่รักใคร ใจ สำรวยลืมคำทำใจสำรวย
ครับแม่
ทำใจ
ใครกันลืมง่ายโชคร้ายเสียดายความซื่อเสียงคนเขาลือลือไปทั่วบางระกำว่าเรารักกันรักกันและจนลืมตา อาเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำอาโทรมาทุกคืนอ้าวรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำ เจอคนใจต่ำชอบช้ำและพี่เจ็บกี่แล้วถึงเมาแสนเมาใจเราก็ยังระกำเมาเหล้าเดียวเดียวหายเมาแล้วก็ชุ่มกระชำเมารักพูดไม่ออกเมื่อโดนหอกน้ำตา อาโทรมาทุกคืนอารักคนอื่นแล้วจะมาทำไม ถ้าเจ้าไม่รักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจ สำรวยลืมคำ ขอบคุณครับ ดำดงมาแล้ว ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณดำดงด้วยนะฮะ สองดำดงเลยวันนี้ ไม่รู้จะมองใครดี สวยสิแม่ไม่เคยบอกว่าไม่สวย โอเค ขอบคุณนำลงด้วยครับ ขอบคุณครับแม่ครับ แม่เปิ้ลด้วยครับครับ ขอบคุณครับ ไม่ลืมครับ โอเคฮะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตเอาออกสักนิดนึงฮะคอเริ่มเคล็กนะฮะ
เหรอ
ตอนแรกกะจะฝืนให้จบน่าจะไม่รอด ครับ ขอบคุณครับ เอาออกสักนิดนึงฮะ ขออนุญาตนะครับแม่ครับขออนุญาตถอดสักนิดนึงนะ โอ้ยโล่ง เอาประมาณนี้ก่อนเลยฮะ
ลงแล้วใช่ไหม
โล่งอยู่ครับ
ถ้าลงแล้วก็ต้องเต้นเมลอนได้ดิ
ใส่มาลายอยู่ ใส่มาลายอยู่
ผม เชื่อไหมครับแฟนผมดูทั้งวันไอ้คลิปเนี้ย
วันนั้นของวันนั้นของขึ้น
เขาบอก เหรอ
ของขึ้นเพลงโดนใจไง
เขาบอกเดี๋ยวนี้น้องตูดใหญ่ขึ้นเนาะ
พูดเหมือนปาโน้ตเลย ปาโน้ตบอกว่าชอบไรอันมากเขาเป็นคนที่เสียงดีแต่ว่าตูดใหญ่ไปหน่อย
โอ้ อะไรนะ
เอาไป
จะให้เต้น ลองดูไหมล่ะ
น้องต่อเต้นด้วยต่อ แดนแดนเซอร์ชายสี่คนแดนเซอร์ชายมานี่ แดนเซอร์ชายสี่คนนี่เร็ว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  มาเลยสี่คนเลยสี่คนเลย
แม่ มา
มาทำมาหากินนะลูกเร็วเร็ว
ล้อล้อล้อ
เร็ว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 
วันนี้เขามากับแดนเซอร์ของเขาในเพลงเมลอน
มาเร็ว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  เรียกไหมลูก เมลอนเมลอน พร้อม สอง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 
อ่า จัดแถวให้ดี
เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลยตั้งแต่ข้างข้างเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมล เมลอน เริ่มรับไม่ได้แล้ว อาเชิญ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  เออ เชิญลูกเชิญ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  เออเออ
คนแรกๆอ่ะสองสามคนแรกอ่ะเมพอจะเมลอนได้
ได้
ไอตัวหลังเนี่ยสงสัยจะมันล่อนน่ะ เยอะมาชักตุ้ยนุ้ยมาชัก
ใช่ ผมตอนนี้เติมเยอะอยู่ไม่ค่อยรู้เรื่องร่องรอย
แต่คลิปนั้นเป็นคลิปที่มีคนพูดถึงมาก
ใช่ครับ
เขาชอบแล้วน้อง
อารมณ์ดีด้วยอารมณ์ดี
เห็นแบบอยากโชว์เดี่ยวๆนี่เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลยสู้เขาสู้เขาสู้เขาเมลอนเมลอนเมลอนเลย
จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน เล่นเมลอนตะคอแห้งเลยขอน้ำหน่อย
ตอนนั้น เขาดื่มน้ำธรรมดาเขาไม่ได้เขาต้องดื่มน้ำของ
เวิร์กพอยต์
เวิร์คพอยต์ ปรบมือครับระหว่างดื่มน้ำปรบมือด้วยนะครับผม ใจเย็น เอาละไม่ต้องกินไม่ต้องกินข้าวกินอะไรกันแล้ว
เอาละ คล่องคอ อ๋อให้พี่ใหญ่เต้นเมลอนด้วย เมลอนเมลอนเมลอนเลย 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 แหม เอวคนยุคเก้าสิบนี่ไม่ธรรมดา
อย่าย้อนไปไกลนอกจากพี่ใจหายแล้วพอผลก็ใจหายไปด้วย ยุคเก้าศูนย์นี่แหละ
มันจะผลจะเป้าตายด้วย
วันนี้พ่อต่ายสบายขึ้นนะ
สบายขึ้นครับ
เล่นในห้องแอร์ไม่ต้องเมื่อยแขนด้วย
ใช่ใช่ ไม่ไม่ต้องเป็นเครื่องจักรแล้ว